สวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เลพามาเดินที่ปารีส สิบสาม นะคะเพราะเลจะไปช็อปไทยค่ะ ไปซื้ออาหารไทยนะคะ และพาเพื่อนๆพี่ไปเดินชม มีอะไรขายมั่งในห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือเขต สิบสาม นะคะ คือปารีส สิบสาม ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งที่เลพาเดินอยู่นี้นะคะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารของโปรตุเกส รู้สึกว่าจะเป็นโปรตุเกสนะคะ ก็ไม่ได้ระวังเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ห้างช็อป อาหารไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินไปด้วยกันเลยค่ะพี่ๆ ไปเลย นี่ นี่คือตึกสูงมาก อยู่ในเขต สิบสาม นี้จะมีตึกที่สูงๆอยู่หลายตึกนะคะ เพราะว่าเขตนี้เขาอนุญาตที่จะให้สร้างตึกสูงๆได้ คนไทยเราก็ส่วนมากจะมา เช่าห้องกันอยู่แถวๆนี้อะค่ะ ก็เป็นถ้าบ้านเราเขาก็เรียกว่าไชน่าทาวน์นะคะ เขตนี้จะเป็นไชน่าทาวน์ ของเมืองปารีสเลยล่ะค่ะ นะคะ ก็จะมีคนเอเชียเยอะค่ะ แล้วก็มีอาหารเอเชียเยอะด้วย มีร้านอาหารเอเชีย มีร้านก๋วยเตี๋ยว มี ร้านเพชร ร้านทอง หรือว่าของทุกสิ่งอย่างที่ขายเป็นของที่ระลึกก็จะอยู่ใน ช็อปนี้อะค่ะ ที่เราจะเข้าไปนี้นะคะ ก็ชมบรรยากาศนะคะ ก็จะเป็นตึกสูงๆ เป็นตึกสมัยใหม่นะคะ ไม่เหมือนอย่างที่เลเคยพาดูนะคะ ก็จะเป็น อย่างที่เลเคยพาดูก็จะเป็นตึกรุ่นเก่าเนาะ สมัยหลุย แต่นี้ไม่ค่ะ คนละอย่างกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปใน ห้างนี้ กันเลยนะคะ ก็จะเป็นไชน่าทาวน์นะคะ อยู่ที่นี่เรียกว่าไชน่าทาวน์นะคะ ก็ผู้คนก็จะไม่ได้เยอะแยะมากมายหรือว่าแออัดเหมือนที่เราคิดหรอกนะคะ เพราะว่า อยู่เมืองฝรั่งเศสนี้ก็จะไม่มีคนเดินแออัดนะคะ ส่วนมากเป็นเมืองหนาวเนาะ ถ้าเขาทำงานเขาก็จะไม่ออกบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีเทศกาลหรืออะไรเราก็จะมองเห็นคนเยอะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเศรษฐเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ซบเซาค่ะที่ฝรั่งเศสนะคะ เลยพูดอะไรผิดพลาดไปเลยก็ขออภัยหน่อยนะคะ พูดไทยก็ออกสระไม่ชัด พูดฝรั่งเศสก็ยังไม่ได้เก่ง แต่ก็พยายามที่จะหัดพูดกับ พี่พี่ เอฟ ซี นี่แหละค่ะ นี่ก็เป็นห้างร้านนะคะ เป็นร้านอาหาร ส่วนมากจะเป็นร้านอาหารจีนค่ะ แล้วจะมีเกาหลี มีญี่ปุ่น แล้วก็จะมีบาร์ นี่ก็เป็นร้านขายเนื้อขายไก่นะคะ นี่ก็จะเป็นร้านแว่นอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็จะมีหลายอย่างเดินตรงไปนู้น นี่ก็คือบาร์ร้านบาร์นะคะ เดินตรงไปนู้นก็จะเป็นช็อปที่ขายของที่ระลึกสำหรับของเอเชียนะคะ ก็จะเป็นแบบของจีนของ เขมรของลาวของเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็จะมีผู้คนประมาณนี้ค่ะ วันที่เลยเดินนี่คือ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ก็จะเงียบหน่อยเพราะว่าห้างร้านบางร้านเขาก็จะปิดวันจันทร์นะคะ อ่าเขาปิดอาทิตย์กับจันทร์ประมาณนี้ค่ะ แต่รู้อยู่เนาะคนเอเชียเราคนขยัน ไม่เคยปิดหรอกค่ะ แต่คนมาเดินน่ะน้อย นี่คือ pharmacy นะคะ เราจะซื้อยาเราก็เดินเข้าไปในนี้ได้ แล้วเราก็จะเดินลงบันไดเลื่อนกันก่อนนะคะ เพราะว่าข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหาร ร้านค้าร้านขาย ถ้าร้านขาย shop ไทยอยู่ที่นี่ก็จะมีอยู่หลายร้านนะคะ แล้วแต่เราจะเลือก แต่วันนี้วันจันทร์เขาก็จะปิดนะคะ เขาจะเปิด shop เล็กๆ ที่เราจะเข้านี่คือ shop เล็กๆ เพราะ shop ใหญ่เขาปิดนี้นะคะ นี่คือ shop ที่ขายของเอเชียเรานะคะ ก็เข้ามาเลย เนี่ยค่ะ ก็เป็นตะกร้า เราก็หยิบตะกร้าเข้ามาก็เจอส้มเลยนะคะ เยอะแยะมากมาย ส้มนี้จะมาจากประเทศจีน แต่บางครั้งก็จะมาจากสเปนนะคะ ก็มีอีกหลายๆประเทศอะค่ะ ก็มีแต่ส่งส่งเข้าแล้วกันนะคะ มีส้มผลไม้นะคะ มีทุกสิ่งอย่างอย่างที่เราอยากอยากกินนะคะนะคะ อยากกินที่เมืองไทยเราหาไม่ได้ เราก็มาหาได้อยู่ที่นี่ ก็มีหลายอย่างมีทั้งของที่ผลไม้ของฝรั่งเศสหรือของยุโรปเนี่ยค่ะ ในโซนยุโรปนะคะ หรือของที่อื่นๆเขาก็จะมารวมเอามาขายที่นี่ ของไทยเราก็จะมีพริกมีทุกอย่างเนี่ยค่ะ ที่พาเดินดูนะคะ นี่ก็จะเป็นเห็ดเข็ม ใช่ไหม เห็ดเข็มญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้เลยถ่ายรีบๆนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะเน้นตรงไหนได้มากนะคะ ก็เดินไปด้วยกันแล้วกันนี่ก็คือมะม่วงลูกเบ้อเริ่มเลย ลูกนึงนี่มะม่วงก็หนึ่งยูโรห้าสิบนะคะ ต่อลูก ก็มีค่ะ มีตะไคร้ค่ะ มีทุกอย่างค่ะ สิ่งไหนที่เราไม่มีก็คือเราดัดแปลงได้นะคะ เราดัดแปลงเอาของฝรั่งมา มีหัวปีด้วย มีตะไคร้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากกินแกงอะไรเราก็เอามาดัดแปลงได้ มีหน่อไม้เห็นไหมกิโลตั้งสิบสามยูโรเก้าสิบหน่อไม้ก็มีพริกอย่างเงี้ยค่ะ มีกระชาย มีมะเขือพวง มีทุกอย่างที่เราอยากอยากกินนะคะ ก็หาได้เหมือนบ้านเรามีพริกไทยเห็นด้วยใช่ไหม นี่มีพริกไทยด้วย ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็สะเดา ดอกสะเดานะคะ ประมาณนี้ค่ะ คนไทย อ่า นี่ก็มีรากบัวเห็นไหมคะ มีรากบัวด้วย คนไทยมาอยู่ที่เมืองนอกก็ไม่ใช่ว่าเขาหาอาหารไทยกินไม่ได้นะคะ มีปลาร้า มีน้ำปงน้ำปลา มีทุกสิ่งอย่างค่ะนะคะ นี่ก็เป็นอาหารสดนะคะ เราก็ซื้อเราก็ดัดแปลงเอาได้ค่ะ อยากกินอะไรก็ได้หมด ทำกินได้หมด แต่รสชาติมันอาจจะไม่ได้กินผักจากของแท้อย่างเงี้ยค่ะ พอโดนแช่แข็งมา โดนอัดกระป๋องมา ก็มีสดมา ก็รสชาติก็ผ่านน้ำยามาเนาะ ก็ไม่รู้กี่น้ำยามาถึงเราก็อย่างว่า ก็จะมันผ่านสารพิษมาเยอะเนาะ นั่นแหละก็ดูนะคะนี่ก็เป็นอาหารทะเลนะคะ เราก็ซื้อ นี่ก็ฝั่งนี้ก็จะขายเนื้อ เนื้อก็จะมีเนื้อไก่เนื้อหมู อ่า มีทุกอย่างอะค่ะเนื้ออ่ามีเครื่องในไก่มีอะไรอย่างคนที่คนเอเชียเราทานนี่แหละ นะคะนี่ก็เป็นที่แช่แข็งมานะคะเนี่ยมีข้าวต้มด้วยมีข้าวหลามด้วยเห็นไหมคะมีหมดค่ะแต่แช่แข็งมานะคะแต่นี้มาจากไทยนะก็จะมีข้าวทุกชนิดมาจากประเทศไทยประเทศเขมรประเทศ อ่าของลาวของ อะไรนะของอ่า เกาหลี ของญี่ปุ่น ข้าวเวียดนามอย่างเงี้ยค่ะมีหมด นี่เราก็มาจ่ายตังค์กันนะคะเสร็จแล้วออกมาแล้วค่ะข้างนอก เห็นไหมก็จะมีผู้คนเดินก็ถ้าเป็น เมืองเราก็คนจีนเขาก็จะมาตั้งโต๊ะน้ำชากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี้บางทีเขามายืนคุยกันนะคะแต่ด้านหน้าเนี้ยนี่ก็คือเป็น ถนนด้านหน้านะคะ ที่ ผ่าน หน้าช็อปไทยเนี่ยค่ะแถวนี้นะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศนี้เป็นวันจันทร์ค่ะทุกห้างร้านก็แถวๆนี้เขาก็จะปิดกันเยอะเพราะว่าเขาเปิดวันเสาร์ แล้ววันอาทิตย์เขาเปิดครึ่งวันค่ะที่นี่นะคะจากเก้าโมงเช้าถึงบ่ายโมงก็จะปิดแล้วก็วันจันทร์อีกหนึ่งวันนะคะ ประมาณนี้ค่ะบรรยากาศนะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้เลยนะคะ bisous bisous bye bye จุ๊บจุ๊บค่ะ